สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
พิมรี่พาย ร่ำไห้กลางไลฟ์ชี้เลิกลั่ก เพราะทนายไม่ให้พูด รอวันความจริงปรากฏ จากกรณีประเด็นดังระหว่าง พิมรี่พายพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์แม่ค้าออนไลน์ชื่อดังกับ คุณกบ เจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าที่ออกมาเรียกเรียนสื่อว่าตนทุบแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังเทอเดอร์น้ำปลาร้า จนเสียหายหลายล้านบาท ล่าสุด พิมรี่พาย ได้ออกมาร้องไห้กลางไลฟ์ขณะไลฟ์แคมเปญโปรโมชั่น เจ็ด พร้อมตัดพ้อน้อยใจชาวเน็ตด่าแรงตลอดหลายวันที่ผ่านมาวอนขอให้ชาวเน็ตอย่าเพิ่งด่วนตัดสิน รอดูตอนจบกันก่อนโดยกล่าวในไลฟ์ว่า พิมพ์เลิกลั่ก เพราะทนายไม่ให้พูด ทุกครั้งที่มีดราม่าพิมพ์ไม่เคยกลัวเลย ไม่เคยหวั่นเลย เพราะออกจากปากพิมพ์มันเกิดจากพิมพ์ทำตัวเอง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้มาจากการกระทำของพิมพ์จำเอาไว้ให้ดีเมื่อความจริงปรากฏหลับตาแล้วก็ขอโทษพิมพ์หรืออโหสิกรรมให้กันแล้วกัน เพื่อนเพื่อนพิมพ์เป็นแค่แม่ค้าพิมพ์ขอเขาพูดเขาก็ไม่ยอมให้พูดเขากล่าวหาว่าพิมพ์ผิด อันนี้พูดตามภาษากฎหมายแล้วทำไมจะต้องแบบกูขอไม่ให้มึงตายดีอีเลว ในใจพิมพ์ก็น้อยใจอยู่แล้ว เพราะพิมพ์ไม่อยากมีปัญหามานานแล้ว พิมพ์ไม่อยากทำตัวมีปัญหาเลย พิมพ์อยากจะทำงานขายของอยากจะบริหารองค์กรให้มันดี เพราะพิมพ์รู้สึกว่าเสียงพิมพ์ไม่เหมือนเดิมแล้วปีนี้ พิมพ์กลัวว่าไม่มีเสียงพูดอนาคตในองค์กรอยู่ไม่ได้ พิมพ์ก็พยายามไม่ให้มีปัญหาแต่สุดท้ายก็มีปัญหาพิมพ์ไม่ได้มีโอกาสพูด เพราะทนายเขาขอทำงานก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยด้วยน้อยใจโชคชะตาตัวเองเท่านั้นแหละ มันเป็นอีพิมรี่พายเมื่อไหร่มันจะดีสักทีแค่นั้น พิมพ์พูดได้แค่นี้เพราะว่าพิมพ์เห็นว่าคนเป็นห่วง พิมพ์เลยพูดได้แค่นี้ว่าความรู้สึกพิมพ์มันเป็นแบบนี้นะตอนนี้เฉยๆ แต่เรื่องของดราม่าที่เป็นอยู่เพื่อนก็รอแล้วกันพิมพ์บอกเลยอย่าเพิ่งลืมแล้วกันรอดูตอนจบ ลูกค้าก็อยากได้ราคาถูกลูกน้องก็ต้องมีงานนะทำตัวเองก็แพ้ไม่ได้ เพราะว่ามีคนรอเหยียบคือพิมพ์ก็ไม่ต้องถูกใจกันก็ได้แต่ว่าถ้าไม่ชอบกันพิมพ์ก็รู้สึกว่าต่างคนต่างอยู่กันไป ถ้ายังไม่รู้อะไรคนที่อยากรู้ก็คอยดูว่ามันเป็นยังไง ก็อย่าเพิ่งตัดสินกันเพราะคำคำพิพากษาของคุณลูกค้าในอินเทอร์เน็ตมันค่อนข้างที่จะ จากนั้นพิมรี่พายก็ปิดไลฟ์ทันที
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ